สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หายเรียบร้อยแล้ว นะ This is a book หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ แรมหนึ่งค่ำเดือนสองปีชวดตามปฏิทินโหร นะครับ วันนี้เนี่ยห้ามทำการมงคลใดๆ นะ จะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศ นะ ไม่ดีเลย นะครับ เออ หาความเจริญไม่ได้ในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆดีที่สุดนะครับ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลดีในดวงชะตา นะ นี่ก็ใกล้แล้วเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ นะ จากสถานการณ์เหตุโควิดใช่ไหม คุณก็ต้องดูแลตัวเองนะ เออ ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองแล้วใครจะมาดูแลคุณใช่ไหม เวลาคุณเกิดคุณก็เกิดมาตัวคนเดียว นะครับ ไม่ได้เกิดมากับใครด้วย นะ เวลาเกิดก็เกิดคนเดียว เวลาตายก็ตายคนเดียวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคุณก็ต้องดูแลตัวของคุณเองอะนะ อย่าไปหวังพึ่ง คนอื่น อย่าไปหวังพึ่งชาวบ้านมากจนเกินไป นะครับนะ สองมือลุยให้เต็มที่ไปเลย นะ ในเรื่องของงานนะครับ โอเค ในดวงชะตาเนี่ยสำหรับ อันนี้ผู้ที่ฝันในแรมหนึ่งค่ำ นะ เออ ลืมไปเลยพูดถึงในเรื่องของความฝัน เลขนำโชคเนี่ยนะครับ หลายคนถามว่าอาจารย์ยังไม่ทำเลย นะ เดี๋ยวจะทำแต่ วันพรุ่งนี้ นะครับ <laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน ดูรายวัน วันนี้บันทึกบันทึกคลิปวันที่ยี่สิบหก เออเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์นี้คุณรอได้เลยนะ เปิดช่องอาจารย์รอไว้เลย ทางตา นะครับเออวันนี้จะทำให้ นะครับ คลิปเลขนำโชค เลขโชคลาภเลขมงคล แล้วขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าทำในช่วงนี้นี่นะ สามวันเนี่ยนะ ก่อนก่อนลอตเตอรี่ออกมักจะแม่น เพราะฉะนั้นคุณรอติดตามรับชมรับฟังได้เลย นะครับ โอเคในดวงชะตาเนี่ย สำหรับผู้ที่ฝันในแรม <coughs> หนึ่งค่ำนะครับ ความฝันก็จะเป็นจริงตามคำทำนาย นะในดวงชะตา สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคารนะครับ มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรูนะครับ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารพัดพระที่อยู่ในดวงชะตานะ <coughs> แหมโรคเก่ากำเริบนะ ไอทุกปี นะไอทุกปี ไม่มีปีไหนไม่ไอ <laughs> อากาศเปลี่ยน คนเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย ภูมิแพ้ความสวยนะเป็นธรรมดานะ เออ โอเคในดวงชะตาสำหรับเสี่ยงเซียมซีกันเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่แปดสิบสอง แต่แปดนะแต่ช่วยชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่ามีความราบรื่นดี นะครับนะหรือ ถ้าคุณคิดหวังอะไรก็แล้วแต่ก็จะสมหวังสมความปรารถนา ด้วยเช่นกัน นะครับ ความรักก็มีความสุขแฮปปี้ดี ในเรื่องของการงานทำมาค้าขึ้นราบรื่นดีนะแต่ท่านจะต้องรอบคอบให้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการสมัครงานหรือหางานทำเนี่ยท่านก็จะได้งานตามที่ท่านหวังไว้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องคะแนนสอบของท่านในวันนี้ก็ถือว่าดีด้วยเช่นกันในเรื่องของคะแนนสอบนะ โอเคนะครับ มาพูดถึงดูดวงชะตาตามวันเกิด นะครับ พูดถึงในเรื่องของสีประจำในวันอังคารนี้ สีที่ไม่ดีเลยก็คือสีเหลือง สีขาว สีครีม วันนี้ควรหลีกเลี่ยง นะครับ ไม่ค่อยดีนักในดวงชะตาของคุณ แต่สีที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือเอาสีประจำวันก่อนชมพู นะ ชมพูม่วงส้มดำ สีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีส้ม นะครับ สีส้ม สีหมากสุก นะ สีที่รองลงมาเลยก็คือสี แดงแรงฤทธิ์ได้ นะครับ อัญมณีก็บุษราคัมวันนี้ ดีที่สุดนะ บุษราแคมเมลนะ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวัน ตกนะ ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับมาดูตามวันเกิดคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับวันจันทร์เนี่ยควรอยู่นิ่งๆเฉยๆ นะไม่ควรที่จะมีปัญหาอะไรกับใครนะครับส่วนไหว้พระนะทำใจสบายๆเข้าไว้ดีที่สุดระวังการถูกหลอกถูกลวง นะครับตกน้ำตกท่าคุณก็อย่าไปใกล้น้ำใกล้ท่าที่ไหนนะระวังการลื่นหกล้มด้วย นะครับบางทีคุณเจอน้ำ หยดหนึ่งเนี่ยนะหยุดลื่น <laughs> เพราะคนดวงมันจะสวยยังไงมันก็สวยใช่ไหมเออขนาดตุ่มอยู่ดีๆลงไป หัวทิ่มลงไปอยู่ในตุ่ม แล้วเป็นไปได้ยังไงถ้าไม่เมาซะขนาดนั้น เออ ต่อมานะครับคนที่เกิดในวันเอาคนที่ดีสุดเลยก็คือคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดี นะครับคนเกิดในวันไปพูดถึงคนเมาคนเมาเคยเห็นเคยเห็นกระตาน <laughs> ในดวงนะครับเอ่อคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีเนี่ย ความรู้ความสามารถหรือวิชาการต่างๆเนี่ยจะได้รับ นะผลประโยชน์ที่ดีได้รับการยอมรับ รวมถึงมีรายได้นะเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับต่อมาคนที่เกิดในวัน อาทิตย์เนี่ยถือว่าคุณจะรับการสนับสนุนส่งเสริม นะครับอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับมากขึ้นในทุกๆด้านถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดแล้วคุณก็จะทำให้ประสบผลความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงินรวมถึงความรักด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวันวันนี้ระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับเหงือกและฟันการปวดหัวไมเกรนเราต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ย เจ้าชะตาจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบอกบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับต้องขยันนะนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณคนที่ช่วยคุณก็เป็นคนที่ผิวคล้ำรูปร่างใหญ่ นะครับพูดจาไม่ค่อยเพราะนะเออจะให้ความเกรงใจศรัทธาเจ้าชะตาด้วยเช่นกัน ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับวันนี้คุณก็จะมีความมั่นคง เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ผลประโยชน์ต่างๆสิ่งอบายมุขต่างๆในวันนี้ก็ถือว่าดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยนะครับตามดวงเมืองเนี่ยดาวพระราหู เป็นสีอยู่ดีและอยู่ในภพการเงิน นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธา ต่างๆนะหรืออบายมุขเนี่ยก็จะนำโชคลาภมาให้ ประมาณนี้นะครับแต่มันอาจจะได้ ไม่เยอะนะเพราะโดยตำแหน่งมันเป็นนิด นะครับแต่ว่ามันก็ได้เรื่อยๆนะเออก็ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย นะครับในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวัน ครบแล้วใช่ไหม ขอครบแล้วเรียบร้อย โอเคนะครับ มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day กันเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว Today ในวันนี้ นะ ก็จะมีเฉพาะของดาวพระจันทร์นะครับ ที่จะโคจรย้ายราศีเนี่ยนะ จันทร์เนี่ยก็ย้ายในในเวลาตีหนึ่ง ห้าสิบเก้านาที นะครับ การจันทร์ก็เข้าไปสู่ราศีเมถุน เล็งชาวลัคนาราศีธนูนะครับ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปาก แต่ดาวจันทร์วันนี้ไม่ค่อยดีก็ระวังในเรื่องเสียหายคือ มีย้ายเข้ามาเกิดเรื่องเสียหายเลย นะในด้านไหนก็แล้วแต่นะฮะอาจจะลื่นหกล้มมีดบาดกระดาษบาด นะอยู่ดีก็ ตก <laughs> ตกบันไดตกน้ำประมาณนี้นะ เออก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับ เหมือนกับอะไรนะสาวน้อยตก อะไรสาวน้อยปะแป้งเหรอที่ เขาเฟี้ยงอ่ะ เฟี้ยงเฟี้ยงแล้วตก <laughs> งานวัดนี่แหมชอบมากเลยให้ใครขึ้นไปนั่งแหม ปาให้เข้าเลยโอ้สนุกมากเลยนะ เออถ้ายิ่งคนสวยๆนี่ต้องยิ่งปาให้แม่นใช่ไหมคนอ้วนๆไปนั่ง <laughs> ไม่ได้ปานะปาหน้าคนอ้วน <laughs> อย่าเพิ่งกระพุกทั้งใจ โอเค อันนี้นะ มา พูดถึงดูตาม อ่าวันราศีกันเลยนะครับ ในดวงชะตามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ราศีเมษเนี่ยดาวการงานของคุณในวันนี้ ก็ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับ มีเครดิตที่ดี มีคนเชื่อถือในการงานของคุณ นะครับ แต่ในเรื่องของเงินเนี่ยนะเก็บเงินไม่อยู่ครับ เหนื่อยกับเงินมากหาเงินเนี่ยโหตัวเป็นตัวเป็นเกลียวใช่ไหมหัวเป็นน็อต <laughs> หัวเป็นคันไถ นะเออเพราะฉะนั้นการเงินก็ยังไม่ค่อยดีเต็มที่แล้วเป็นป่าอีก นะครับ หลายคนก็บ่นงุ้มงำงุ้มงำนะเพราะฉะนั้นอีกไม่นาน นะครับ เงินของคุณจะได้และได้ใหญ่ เงินคุณจะได้มาจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะประสบผลความสำเร็จ แล้วก็ได้แบบมหาศาลด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตาของคุณเรื่องเงินนะแต่ต้องรอนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภวันนี้งานดีนะครับ มีความมั่นคงดีไม่ได้มีปัญหา หรืออุปสรรคใดๆในดวงชะตา นะครับ ดาวจันทร์ย้ายนี่ก็มีเหตุอาจจะต้องเสียเงินเสียทอง เพราะเพื่อน มีปัญหาต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับนะเพราะว่าดาวการเงินก็อยู่มีรายจ่ายอยู่ ความรักคุณก็ไม่ค่อยดีนะ ในดวงชะตาคุณจะจะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงนะต้องระมัดระวังนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนดวงของคุณเนี่ยนะจันทร์กุมรัก นะครับ ให้ระวังอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาด นะอาจจะมีคนหมั่นไส้คุณก็ได้ นะสวยนักใช่ไหม จัดการมันเลย เอามีดขีดนะเอาน้ำสาด เออดูละครมากไปเปล่าของใส่นะ <laughs> ต่อมา ในเรื่องของงานของคุณเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคอะไรมากจนเกินไปในเรื่องของงานเพราะไม่มีโชค นะในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี เมถุน <coughs> ราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศ นะครับก็เซมเซมนะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรทำอะไรก็ระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในเรื่องของงานของคุณเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะครับบางครั้งคุณทำงานจนแบบ จนลืม เวลาประมาณนี้นะทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลานะครับ ในเรื่องของความรักในวันนี้ก็ถือว่าคู่ของคุณเนี่ยอาจจะดุนิดนึง นะเพราะฉะนั้นก็พยายามทำตัว ดีๆเข้าไว้ นะเป็นสีเป็นทำตัวดี <laughs> ในเรื่องของความรักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์นะครับชาวราศีสิงห์วันนี้ไปสิงห์อยู่ที่ไหน สิงห์อยู่ที่ภพปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็เป็นคนที่หาสิ่งดีๆใหม่ๆให้กับดวงชะตาของคุณเอง นะครับจะพบมิตรที่ดีให้การสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของงานก็ต้องขยันให้มาก นะครับในเรื่องเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าจะมีดอกผลกำไร เข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวนะครับในช่วงนี้ก็จะมี การใช้วิชาการหลักการเหตุผลมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้เซ็นสัญญา นิติกรรมต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลนะชาวราศีตุลในเรื่องของงานบอกได้เลยว่า จะประสบผลความสำเร็จแต่ก็ต้องมีเรื่องเสียหาย ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งในดวงชะตาของคุณ นะครับระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี นะจากคนชั่วนะคนไม่ดี นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะหรือจากผู้หญิงชั่วก็ได้นะให้คุณระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับในดวงชะตาของคุณนะนะเออ ต่อมาเลยนะครับชาวลัคนาราศี ราศีพิจิกนะ พิจิกวันนี้งานดีนะครับงานดีเงินก็ ดีตามไปด้วยนะทำธุรกรรมใดก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ สมหวังในดวงชะตาแต่ความรักไม่ค่อยดีนักนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ราศีธนูดวงของคุณเนี่ยนะถือว่าจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตา นะครับสุขภาพร่างกายถ้าเจ็บป่วยก็จะรักษาหายนะระมัดระวังมีความขัดแย้งกับเพศตรงกันข้าม ด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรนะ ราศีมังกรวันนี้เนี่ยนะของคุณทำธุรกรรมก็ผ่าน นะครับจะมีโชคลาภที่ดีเข้ามาไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับในดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของคู่สัญญาอาจจะมีเกณฑ์การเบี้ยวผิดนัด มีอุปสรรคนะครับในเรื่องของสัญญาด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมนะครับ ราศีกุมในเรื่องของ การเงินโชคลาภวันนี้ไม่ค่อยดี ระวังในเรื่องของคดีความ นะครับ ควรใจเย็นเข้าไว้ในดวงชะตา แต่ในเรื่องของรายได้ พอมีเข้ามาไหมก็พอที่จะมีเข้ามาบ้าง จากตัวของคุณเอง นะครับ ในดวงชะตานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน <coughs> ราศีมีนในเรื่องของการเงินถือว่าวันนี้ก็ได้เงิน นะครับ งานก็มีทั้งโชคลาภสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับ เออ วันนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ได้มีปัญหารูปปกสัก ใดๆนะครับ แต่ให้ระวังในเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะเอารัดเอาเปรียบไม่ค่อยดีกับคุณนัก โอเค อันนี้คือครบแล้วคำทำนายทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เดี๋ยวมาเสี่ยงไพ่ต่อเลยว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ไม่อยากไม่อยากพูดมากกันเนี่ยจะไอนะไอแล้วมันระคายเคืองคอนะ เออ ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ชุบ สาม โอเคนะครับ ให้เวลาสิบวิทำสมาธินะ เริ่ม เช็คโง่สาสีโง่ฉีกปล่อยเขาจับนะ ฉีกปล่อยเก้าจับนะ โอเค คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า สี่ดาบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายอย่างมันหยุดนิ่งนะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงมากนัก ในเรื่องของการงานก็ยังเดิมๆนะครับ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องคิดทบทวนในเรื่องของงานในสิ่งที่ผ่านมา หรืออาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องของการเงินก็ยังอยู่ดูนิ่งๆอยู่ นะครับ แต่รายได้คุณจะเข้ามาในภายหลังนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พักฟื้นจิตใจ นะครับ จากที่ทรมานอย่างแสนสาหัสนะนะเอออาจจะนิ่งหายไปสักพักหนึ่ง นะรอความทุกอย่างมันดีขึ้น ค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ครับ The World นะในดวงชะตา เพราะฉะนั้นคุณต้องมีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถที่ดีในดวงชะตา งานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง ในเรื่องของความรักเป็นคุณเป็นคนที่รู้จักปรับตัว นะไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคนรักคู่ครองมากมายนะก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้เพราะ ห้าดาบ นะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนดื้อมีทิฏฐิไม่ยอมใคร นะครับ ในเรื่องของงานจะมีเกณฑ์การรับหน้าหรือแก้ไขปัญหางานคนแทนคนอื่น ทั้งๆที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ นะครับ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยระวังเงินหายนะมีค่าใช้จ่ายอย่างไม่คาดฝัน ในเรื่องของความรักคุณก็จะรู้สึกผิดหวังในด้านของความรัก นะที่ว่าคนรักไม่ซื่อสัตย์เลย นะในดวงชะตานะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วทั้ง สิบสอง ราศีนะ นะโอเคก็ขอให้ชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีทุกคนโชคดีและมีความสุขนะ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับ อาจารย์ก็จะนัดคิวให้นะ แต่รอนิดนึง ประมาณรอก็ประมาณสัก เกือบ สองสามอาทิตย์ <laughs> โอ้ หลายคนได้คิวไปฮะอะไรนะ <laughs> ขนาดลูกค้าประจำนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ